สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตั้มมิตซูป้ายแดงนะครับมิตซูบิชิกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนานะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เตรียมส่งมอบไปคุณลูกค้านะครับ รถคันนี้เป็น Mitsubishi Triton 4 Wheel นะครับ GLS ราคา 958,000 บาทนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะครับ ติดตั้งตัวสอนไทรทันสปอร์ตสีดำนะครับ ตัวลงตัว ตัวนี้เป็นปี 2023 แล้วกระจังหน้าสีดำ ก็มีเพิ่มเข้ามาจากตรงนี้นะครับ ครอบตัว C สีดำเงาและ ชายกันชนด้านล่าง หูแดงพร้อมไฟ daylight ในตัวนะ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งจากโชว์รูมไปเลยนะ เขาบอกว่าตัวรถดูดีมีมิติไปเลยทีเดียวครับ ด้านข้างเขาเนี่ย กระจกทั้งสองฝั่ง กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาจะเป็นสีดำมาแล้วในรุ่นปี 2023 ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ มองด้านข้างตัวรถก็มี นี่ ติดตั้งนิดหน่อยจะเป็นเบ้ารองมือเปิดประตู สีดำเงา พร้อมด้วยคิ้วกันสาดนะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะเดิมๆเลยนะครับ ปี 2023 เนี่ยกันชนหลังสีดำแล้วนะครับ แล้วพอ ตัวมือเปิดประตูตัวนี้ก็เป็นสีดำแล้วเช่นกัน แต่ภายในห้องโดยสารเนี่ย ไอ้เจ้ารุ่นนี้เนี่ย มันเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงาน ก็ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสเปคโรงงานนะครับ ให้คุณลูกค้าแต่เดินด้ายสีแดงให้นะฮะดูสปอร์ต สวยงามเลยครับตัวนี้นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็น 4 ประตู 4 wheel เกียร์ธรรมดา ในราคา 950,000 บาท สิ่งที่พิเศษเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีทั้งจอ พร้อมกล้องหลัง เครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ เกียร์ธรรมดา 6 speed wireless charger นะครับ diff lock นะฮะ แต่นี่เลยครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time และสามารถเลือกเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อก็ได้ หรือขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time ก็ได้ ตัวนี้จะเป็น 4 high นะครับ แล้วก็ 4 low นะครับ มี 4 ฟังก์ชันในการใช้งานในการ ขับขี่ในโหมด 4 wheel บอกเลยว่าเป็นกระบะ 4 wheel เจ้าเดียวในเมืองไทยที่ มีระบบ full time ให้นะครับ อีกทั้งพวงมาลัย multifunction และหุ้มหนังด้วยนะครับ สวยงามลงตัวครับ ในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทได้ 4 wheel เกียร์ธรรมดาและก็เป็น full time นะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดที่ชมอยู่นะครับ สนใจรุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ เน้นลุยก็ได้นะครับ หรือขับโชว์ก็สวยครับผม ทักผมเข้ามานะครับ ยังมีสี ยังมีโควต้ารถให้เลือกอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะทั่วประเทศค่อนข้างจะหารถยากแล้วนะครับ แต่ที่มิตซูบิชิกวงไถ่มอเตอร์เซลเนี่ยยังมีรถให้คุณลูกค้าให้ชมอยู่นะครับ สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ เพียงทักไลน์เข้ามานะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนำเสนอมากมาย แต่งน้อยๆอย่างนี้เนี่ยแต่มีโปรโมชั่นพิเศษคุ้มๆนะครับ อย่างเช่น ฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปีนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมของเหลวนะครับฟรี 5 ปีเลยนะครับ ค่าจดทะเบียนก็ฟรีให้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าและดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ 0.59% นะคันนี้รับไปแล้วนะครับ 0.59% พร้อมฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนให้ด้วยนะครับ และการตกแต่งแบบสวยงามลงตัวสไตล์แบบนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับ สนใจรถคันนี้ สนใจรถรุ่นนี้ไปใช้งานครับทักผมเข้ามานะครับ เซลตั้มมิตซูบิชิกวงไทยมอเตอร์เซลสาขาบางนาครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับ อยู่จังหวัดไหนจะออกรถทักเข้ามาได้นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่ในการออกรถก็ทักเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ถ้าชื่นชอบรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ